อ่ะตอนนี้มากันถึงน้องลิซ่า BLACKPINK คุณผมเอาจริงนะ อ่านข่าวน้องเขาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมว่าพวกเราเองก็ต้องมีสักสองสามครั้งเนาะ
ใช่
และที่สำคัญ สองสาม ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการสร้างสถิติใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมที่เราอ่านกันไปคือมันเป็นสถิติต่อด้วยอีกสถิติต่อด้วยอีกสถิติแล้วมันก็เป็นสถิติที่เรียกว่าแบบมันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นน่ะ
ค่ะ อืม ใช่ แล้วก็จริง ๆ แล้วก็เหมือนน้องทุบ ๆ ๆ ตัวเองไปเรื่อย ๆ อะแหละค่ะ
เออ <laughs> ผมเห็นภาพน้องก็ทุบๆตัวเองเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของการทุบๆตัวเองสถิติยังไงครับ
ปังมาก <chuckles>
เอาละฮะช่วยมาติดตามการสำรวจนะครับความนิยมในหมู่ไอดอลของ K-ป๊อป เกาหลีโดยสถาบันวิจัยทางธุรกิจของเกาหลีใต้กับตำแหน่งสมาชิกวงบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปทรงคุณค่าที่หมายความว่าความฮอตฮิตเป็นที่ต้องการและมีมูลค่าทางการตลาดที่สูงลิ่วประจำเดือนมกราคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง กัน ซึ่งผลปรากฏว่าฝ่ายหญิงแชมป์ก็คือลิซ่าและลิสาของเรานี่แหละครับ
เย้
จาก BLACKPINK นี่นะฮะที่ได้คะแนนดัชนีนะฮะ Brand Value Index นะครับมากถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นตัวเลขนะฮะ สามจุดแปด ล้านคะแนนครับซึ่งตามที่ข่าวระบุนะครับว่าเป็นส่วนสำคัญก็มาจากผลงานอัลบั้มเดี่ยวที่ปล่อยตั้งแต่เดือนกันยายนของเธอนั่นเองทำให้การสำรวจนี้นะฮะพบ keyword ยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นลลิสาและ Money ซึ่งเป็นเพลงสองซิงเกิลในซิงเกิลอัลบั้มแรกของเธอนะครับรวมถึงคำว่า solo song ก็หมายถึงเพลงเดี่ยวอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวครับและนี่ก็ส่งให้ลิซ่าเป็นไอคอน K-ป๊อปจากต่างแดนเพียงหนึ่งเดียวนะฮะที่สามารถคว้าแชมป์สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป K-ป๊อปยอดนิยมโผนี้ ไปได้หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับโดยสำหรับรองแชมป์มาที่รองแชมป์ก็คือ Winter นะฮะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปมาแรงแห่งปีนะฮะอย่าง aespa ส่วนอันดับสามนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจนนี่เพื่อนร่วมวง BLACKPINK ของลิซ่านั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาที่แชมป์ของฝ่ายชายกันบ้างจะเป็นใครรอแวบเดียว มานี่เลยฟาบาจุนโฮ สมาชิก ทู พี เอ็ม นะครับที่กราฟความนิยมนี่พุ่งพุ่งนี่กระฉูดที่เดบิวต์กันมายาวนานกว่า สิบสาม ปีนะครับด้วยความฮอตฮิตจากบทนำในซีรีส์ย้อนยุคนะครับเรื่อง The Red Sleeve ที่เพิ่งกวาดรางวัลไปถึง แปด รางวัลครับบน เอ็ม บี ซี Drama Awards นะครับปลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้เขานะฮะด้วยวัย สามสิบเอ็ด ปีคว้าแชมป์โผนี้ไป ครองด้วยคะแนนที่สูงลิ่วกว่า เจ็ดจุดสี่ ล้านคะแนนนะครับเฉือนไอดอลรุ่นน้องที่คว้าแชมป์กันหลายสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีมินแห่ง บี ที เอส และคังแดเนียลที่มาในอันดับ สอง และ สาม ครับ
เย้
อ่า
ตบมือเลย แล้วตอนนี้
เดี๋ยวมารออาทิตย์หน้า
ค่ะ Instagram ของน้องลิซ่านะคะ
อัปเดตกันต่อ
ก็คือพุ่งขึ้นไปตอนนี้
<laughs> เออ
เจ็ดสิบสอง ล้านคนแล้วนะพี่ปอ อีกนิดเดียวจะ เจ็ดสิบสอง ล้าน ตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า
เดี๋ยวก่อนนะคือล่าสุดที่คุณพูดเรื่องนี้ตอนนั้นมันอยู่ที่เท่าไหร่จำได้ไหม
หกสิบ ปลายปลาย
ที่เราคุยกันในวันนั้นอะ โอ้โห
รวดเร็วมาก
คือขึ้นกันแบบเราอัปเดตกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์นี่คือแบบเป็นหลักล้านหลักล้านอัพหมดเลยเนาะ
ใช่ สุดยอดมากนะคะ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะร้อย้ล้านเร็วๆนี้แหละ
เออ โอ
มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
อืมอืมอืม